สวัสดีครับกับช่อง YouTube นะครับสุพจน์ เกษตรทรัพย์สินนะครับช่องที่แบ่งปันความรู้งานซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับ กับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับก็คันนี้นะครับ คันนี้ขาวมุกนะครับ070นะครับเป็นเบอร์ยอดฮิตของ Toyota นะครับ เบอร์ Toyota ก็จะมีอยู่ประมาณ สีขาวน่าจะมีประมาณ 2-3 เบอร์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ยอดฮิตอีกตัวหนึ่งของ Toyota นะครับเป็น070เป็นขาวมุกนะครับหรือว่าบางคนที่เขาเรียกว่ามุกเฉยๆนะครับคันนี้ก็พิเศษมานิดนึงนะครับก็ลูกค้า นะครับใช้ประกันนะครับลูกค้าใช้ประกันแล้วก็ เพิ่มส่วนต่างด้วยการใช้เงินสดนะครับเอ๊ะกล้องผมเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ยจริงๆมันใสกว่านี้นะ สงสัยไอ้โดนละอองสีด้านนอกด้านตรงเลนแน่เลยไม่เป็นไรครับอ่ะก็ไปเลยแล้วกันนะครับ คันนี้ทำรอบนอกนะครับทำรอบนอกนะครับ ไว้ใจได้นะครับ คันนี้เพิ่มส่วนต่างนะครับลูกค้าเพิ่มส่วนต่าง ขาวมุกหรือใครจะเรียกว่า สีมุกมุกขาวอะไรเงี้ยก็แล้วแต่นะครับ หรือมุกเฉยๆบางคนก็เรียกมุกเฉยๆ ประกันแล้วก็เงินสดนะครับลูกค้าเพิ่มส่วนต่างนะครับถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น นะคันนี้ใช้แลกเกอร์นกแก้วนะครับคันนี้ใช้แลกเกอร์นกแก้วนะครับ ลูกค้าสเปคมาก็เพิ่มส่วนต่างเพิ่มเงินนะครับ เพราะว่าถ้า rate ประกันเราต้องคุยกันตรงๆบางที rate ประกันให้ราคาถูกนะครับถ้าลูกค้า ไม่เพิ่มสเปคมาอู่ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ วัตถุดิบ ในการคุม ต้นทุนนิดนึงนะครับ โอเคนะครับประมาณนี้นะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับว่าเราทำงานกันอยู่ นะครับโอเคครับสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนลืมบอกเลยบริษัทธีรวัฒน์ออโต้สวิตนะครับเพิ่มสิน45นะครับกับผมตีอินเตอร์นะครับ ตีอินเตอร์แล้วก็ พี่ตานะครับพี่ตาก็อยู่ที่นี่นะครับ ช่างพ่นนะครับมือหนึ่งนะครับ โอเคนะครับรีวิวประมาณนี้เนาะเหมือนเดิมนะครับเช่นเคย สวัสดีครับ